ว่า
199
<laughs> อะไรอ่ะ
ที่ทำทาโก
อ๋อ เออว่ะ เอาไปเลยได้คอนเทนต์ด้วย
เอาไหม
เอามาใกล้ๆ อันนี้5 บาท อันนี้10 บาท แล้วเขาจะแยกกันยังไง เขาจะจำได้ยังไงว่า อันไหนเป็น10 บาท อันไหนเป็น5 บาท
100 วัตต์ยังไงหนูไม่เข้าใจใช่มันจะเสียบกับของเราได้ใช่ไหม
ได้ใช้ไฟ100 โวลต์ ได้แล้ว1 ชิ้น
ได้แล้ว2 ชิ้น
2 ชิ้นอีก
เดี๋ยวเราชั่งก่อนอันนี้มันเท่าไหร่
ตอนมารัตดาวันบอกว่าจะมาหาเครื่องครัวนะครับ
นี่ไงนี่ไง
แต่ พอมาถึงรัตดาวันไม่ได้อยู่ที่โซนเครื่องครัวเลยฮะ อยู่ไหนก็ไม่รู้
ก็เราเข้าไปดูของข้างใน
เสื้อผ้าจ้า
ในตู้